เดี๋ยววันนี้หนูจะมาสอนวิธีคีบตุ๊กตาจิ้งเหลนหางไฟเรียกอีกทีได้ไหมหนูก็จะบอกว่าอันนี้คือมันเป็นตู้คีบที่หนูจะสอนวิธีเล่น
อันนี้มันตู้คุยไม่ได้ต้องเลือกยังไงคะ
ใช่ มีตรงป่องตรงนี้กับตรงนี้ให้เลือกที่อยู่ตรงที่
มันมีอยู่ 5ตัวค่ะเอาตัวไหนคะ
ค่ะ ให้เอาตรงป่องตรงนั้นตรงมุม45แล้วก็ตรงนี้เพราะว่าอีก2ตัวด้านหลังอ่ะมันไกลถ้าเกิดเหลี่ยมไม่ดีก็หลุดได้เลย งั้น
แล้วคราวนี้หนูจะเอาตัวไหนคะ
45
ตัว45 ก่อน
เพราะว่าถ้ามันจะกระเด็นอาจจะโดนมุมป่องที่ได้
อ๋อโอเคจัดไปค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
วันนี้มีงบ40
50อยู่ในมือป้า10 บาท
อ้าวเหรอ น่าจะได้มั้ง
ลองดูก่อนอย่าลืมกดงับ เข้าอย่างนี้ไม่ได้
โอ้ เอาละค่ะ
คิดว่าเป็นไงคะ
หนูขอบอกเกร็ดความรู้อย่างหนึ่งก็คือ ต่อให้เหลี่ยมเราดีแค่ไหนถ้าเกิดดูขาแบบว่าปล่อยก็ไม่น่าได้นะคะแต่ขอบอกว่าอันนี้ก็น่าได้อยู่นะ เมื่อเหรียญมีดีเหรียญที่2แต่ว่าไอ้ตัวนั้นคิดว่าไม่ได้ก็สามารถ
มันยังได้อยู่ไหมครับป้าว่าน่าจะได้อยู่นะมันนอนหงาย
นั่นแหละโอเคแล้วถ้าเกิดอันนั้นมันไม่ได้จริงๆก็ให้เอาตัวนี้
ค่อยหนีไปตัวแรกเนาะ
ค่ะหรือไม่ก็ไอ้ตัวนี้ได้ แต่อันนี้มันยังได้อยู่ก็คีบตัวแรก
ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะจะได้ไม่น่าแตกนะคะ
ค่ะโอ้ยขึ้นเยอะเกิน
ขวาอีกหน่อยป้าว่าขวาอีก น่าจะได้นะอย่าลืมกดงับ
โอ้โหแล้วแค่นี้มันจะไปได้ได้อย่างไร งั้นยัง
เอาไงดีคะ
หนูว่าเราควรจะง่ายจะ
ลองใหม่ไหมคะ
ลองใหม่
ลองเอาตัวแรกเลย
เอาตัวเลขเลยเหรอ
ตำแหน่งที่1
ไหนใช่ไหม ข้อความรู้ข้อที่2คือเมื่อตัวนี้ไม่ได้ให้หันไปเอาตัวนี้แทน ตัวนี้ เอาตัวนี้นะป๊า
ระวังเกี่ยวป่องแล้วกัน
หนูว่าข้างบนได้แล้ว
ครับ ไม่ได้โอ้โอ้โอ้ลอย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 มีรูให้ขาลอดเข้าไป
มีลุ้นค่ะตอนนี้เหลืออีก2เหรียญ น่าจะได้
ลงอีก ขวานิดนิด ครับ อืม
ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันรอดเยอะขนาดนี้นะคะ ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ได้ก็ต้องมาเอาตัวนี้อีกเพราะว่าคิดว่าตัวเดิม
แปลว่าตัวเดิมยังได้นะ
โอเคงั้นก็เอาตัวเดิมเลยค่ะครบหมดนะ เหลือตัวสุดท้าย อ่ะ ป้าว่าได้ไหม
ลงนิดนึง ขวาเบาๆ ไฟนิดน่ะ เออ
ไม่ได้หรอก เอาเป็นว่าอย่างน้อยเราก็ได้รู้วิธีคีบตุ๊กตาถ้าตู้คุยไม่ได้เลยนะคะ ให้คีบ3ตัวนี้ไอตัวนี้คือแบบว่าต้องเหลี่ยมดีจริงถ้าเกิดอยู่ไกลไม่แนะนำให้คีบ